โอมชานติ มัทุบันอแวกบาปดาดาโอมชานติ วันที่หนึ่งเดือนสิบปีสองพันยี่สิบสาม หัวข้อจงกลายเป็นเทวดานางฟ้า และสัมผัสประสบการณ์ของร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองของบาปดาดาและความรักของท่าน ถึงเพชรที่แท้จริงที่เปล่งประกายในทุกทิศทาง ถึงผู้ที่ทำให้ตนเองเป็นเพชรที่แท้จริง และทำให้ผู้อื่นเป็นเพชรที่แท้จริง ด้วยศรัทธาและความคิดที่มุ่งมั่น ถึงดวงวิญญาณที่สูงส่งที่ทำให้ตนเองมั่นคง อยู่ในรูปที่เป็นเทวดานางฟ้า ที่เป็นแสงและเบาสบายเช่นเดียวกับบับดาดา ถึงผู้ที่เอาชนะมายา และผู้ที่เอาชนะโชคในโลก ที่อยู่อย่างไม่ว่างเว้นในการจดจำระลึกถึงพ่อ และในการทำงานรับใช้ ถึงเพชรแห่งยุคแห่งการบรรจบพบกันเช่นนั้น ด้วยความรักความทรงจำระลึกถึง และนมัสเต จากบับดาดา พร ขอให้ลูกอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยอยู่เสมอ โดยการนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของบับดาดา และคงอยู่อย่างไม่หวาดกลัว และไร้กังวล บัลลังก์หัวใจของบับดาดาเป็นสถานที่ที่สูงส่งที่สุด ผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของบับดาดาตลอดเวลา จะอยู่อย่างปลอดภัยอยู่เสมอ มายาไม่สามารถมาหาพวกเขาได้ ดวงวิญญาณเช่นนั้น ซึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจนั้น จะไม่หวาดกลัวและไร้กังวล สิ่งนี้ได้รับการกำหนดไว้แล้ว และมั่นคง ดังนั้นจงนั่งบนบัลลังก์หัวใจ รักษาความซาบซึ้งไว้ เวลานี้ฉันนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของบับดาดา และจะนั่งบนบัลลังก์แห่งอาณาจักร ในเวลาหลายชาติ เมื่อลูกมีความซาบซึ้งทางจิตนี้ คลื่นแห่งความทุกข์จะไม่สามารถมาถึงลูกได้ คติพจน์ เมื่อไม่มีภาระประเภทใดในสติปัญญาของลูกแล้ว ลูกจะถูกเรียกว่าเทวดานางฟ้า ลูกจะถูกเรียกว่าเทวดานางฟ้าที่เป็นแสงและเบาสบาย โอม ชานติ โอม ชานติ สรุปนัยสำคัญของโมลีวันนี้ วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เป้าหมายของโมลีวันนี้ที่อยู่ในพร บาบาปรารถนาให้ลูกนั้นปลอดภัยเสมอ ด้วยการนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของบาบดาดา ที่ลูกนั้นจะไม่หวาดกลัวและไร้กังวล บัลลังก์หัวใจของบาบดาดา คือสถานที่ที่สูงส่งที่สุด จึงอยู่เหนือความไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดในทุกรูปแบบที่มาจากสำนึกที่เป็นร่าง ที่เป็นระบบทวิภาวะ อยู่เหนือสันสกาเก่า บัญชีกรรมเก่า อยู่เหนือความปั่นป่วนของวัตถุธาตุที่เสียดุลทุกรูปแบบ ด้วยการอยู่อย่างมั่นคงในการปกป้องของสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณ สภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ที่เรานั้นจะเต็มไปด้วยปัญญาคุณธรรมและพลัง อยู่ในคลังสมบัติของพระเจ้า ความรักที่บริสุทธิ์ที่ไม่มีขีดจำกัดของท่าน ที่เรานั้นพร้อมเสมอเพื่องานรับใช้ให้คุณประโยชน์อย่างแท้จริง จึงทำให้การนั่งอยู่ในสภาวะนี้ของเรา อยู่อย่างปลอดภัยจากมายาเสมอ มายาจะไม่สามารถเข้ามาได้ เพราะเมื่อไหร่ที่มายาเข้ามา จะถูกเปลี่ยนให้กลับกลายมาเป็นพลังงานของสัจจะที่บริสุทธิ์ กลายเป็นคุณธรรม ด้วยเครื่องจักรของพลังโยคะที่ทรงอำนาจ เพราะผู้ที่อยู่บนบัลลังก์หัวใจนี้ จิตใจของเขาจะกลายเป็นกระจกใส เห็นมายาราวันอย่างกระจ่างได้แต่ไกล และจัดการเปลี่ยนแปลงได้ในทันที จึงทำให้มีศรัทธาต่อตนเอง มั่นใจในตนเอง ไว้วางใจ ไม่ว่าสถานการณ์ใดจะเข้ามาอยู่เบื้องหน้า เขาจะตระหนักว่าทุกสิ่งนั้นจะนำแต่ความก้าวหน้า จะทำให้เขาไต่เต้าพัฒนา ที่จะสามารถกลายเป็นเครื่องมือที่รอบด้านของบาปดาดา และนั่นก็คือเป้าหมายของเขา จึงทำให้เขาอยู่อย่างไร้กังวล ไม่หวาดกลัว แต่มีความกล้าหาญพร้อมเผชิญกับทุกสถานการณ์ อย่างท้าทาย อย่างเป็นแสงที่เบาสบาย อยู่ในความรักของพระเจ้า ที่เป็นแสง เพราะเขามีปัญญาที่บริสุทธิ์ สว่างไสว ไม่มีเงามืด ของความหลงใด ความไม่รู้ใด เข้ามาแตะต้องสติปัญญาของเขาได้ และที่เบาสบาย เพราะเขาสำนึกอยู่เสมอว่า ทั้งชีวิตของเขาเป็นของบาบา ร่างกายจิตใจสมบัตินั้นเป็นของท่าน และบาบาก็คือผู้ที่พาเขาเคลื่อนไป ในงานรับใช้ของท่าน ดังนั้นความรับผิดชอบทั้งหมดต้องเป็นของบาบา และนี่ก็คือสิ่งที่กำหนดไว้แล้วในละคร และนี่ก็คือกฎของจักรวาล ที่เมื่อเรานั้นตระหนักรู้ และอยู่อย่างสอดคล้องกับพลังงานของพระผู้สร้างสูงสุด อยู่บนบัลลังก์หัวใจ ด้วยความเข้าใจที่แท้จริง ที่เราจะมีศรัทธาความซาบซึ้งจากการตระหนักรู้เช่นนี้ จึงทำให้ไม่มีคลื่นของความทุกข์ใด เข้ามาแตะต้องได้ และนี่ก็คืออำนาจ การปกครองตนเอง ที่เราจะมีประสบการณ์ในแต่ละขณะในยุคแห่งการบรรจบพบกัน และนี่จึงเป็นการรับประกัน ถึงบัลลังก์สำหรับ อาณาจักรในอนาคต จึงบรรลุผลที่สติปัญญามีพลังของปัญญาที่บริสุทธิ์ ที่จะจบสิ้นภาระพันธะทุกรูปแบบ เปลี่ยนนำมาใช้เพื่อเป็นคุณประโยชน์ในงานรับใช้ของพระเจ้า ลูกเช่นนี้ของบาบาจึงถูกเรียกว่าเทวดานางฟ้าที่เป็นแสง ที่เบาสบาย เป็นไปตามคติพจน์ ของวันนี้ ที่บาบาพูดว่าเมื่อไม่มีภาระประเภทใด ในสติปัญญาของลูกแล้ว ลูกจะถูกเรียกว่าเทวดานางฟ้าที่เป็นแสงและเบาสบาย เราจะเป็นเช่นนี้ได้ เราจะต้องกลายเป็นเทวดานางฟ้า และมีประสบการณ์ของล่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองของบาปดาดา และอยู่ในความรักของท่านเสมอ เป็นเพียงในเวลานี้เท่านั้นที่เรามีความรู้ มีตาที่สามของปัญญาที่บริสุทธิ์ จึงมองทุกสิ่งด้วยสายตาเดียวกันกับบาปดาดา ที่เราจะเห็นดวงวิญญาณที่เปล่งประกาย ที่เราจะเห็นดวงวิญญาณที่เป็นเช่นเพชรที่เปล่งประกาย พร้อมกับโลกที่กำลังเปลี่ยนกลายเป็นโลกของยุคใหม่ ในขณะที่ที่ผ่านมาใน หกสิบสาม ชาติเกิด เรามองเห็นแค่ร่างกาย ด้วยตาทางกายภาพ ปีนี้มีการเฉลิมฉลองความเป็นเพชรในปีแห่งการกลายเป็นเพชร จึงมีทั้งฉลองปีใหม่ และการฉลองความเป็นเพชร ที่เราจะต้องมองเห็นตนเองและผู้อื่นเป็นเพชรที่เปล่งประกายเสมอ ที่เราจะต้องไม่ติดกับมองข้ามความไม่บริสุทธิ์ที่เป็นเช่นฐานหิน เมื่อเรามองทุกดวงวิญญาณเป็นเพชรที่เปล่งประกาย ก็จะทำให้ความมืดของดวงวิญญาณลดอิทธิพลลง ลดอิทธิพลลงได้ เพราะด้วยพลังของการตระหนักรู้และสายตาของลูกที่เป็นเช่นเพชร จึงต้องมั่นคงอยู่ในสายตาเช่นนี้ เพราะในการเฉลิมฉลองความเป็นเพชรทุกวันของลูก จะต้องกลายเป็นเพชร มองเห็นผู้อื่นเป็นเพชร และทำให้พวกเขากลายเป็นเพชรด้วยเช่นกัน ที่บาบาพูดในลักษณะนี้ เพราะเมื่อไหร่ที่เราเป็น บาบาจะใช้สภาวะของเราปลุกเรียกผู้อื่น พลังงานของเราและบาบาจะต้องสอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวกัน บาบาจึงใช้พลังงานของเรา รูปแบบของการกระทำของเรา เหนี่ยวนำดวงวิญญาณทั้งหลาย ให้เป็นเช่นเดียวกันกับที่เราเป็น เป็นเพชรที่เปล่งประกาย เพราะทุกดวงวิญญาณเป็นเพชรเช่นนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นลูกจึงต้องกลายเป็นเพชรเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพชรจะต้องเป็นเพชรที่เปล่งประกายเสมอ จะไม่ตกภายใต้อิทธิพลของสิ่งใด เพราะเราตระหนักว่า เพียงมีอุปสรรคเท่านั้น เราจึงทำลายอุปสรรคได้ ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะมาจากวัตถุธาตุ มาจากดวงวิญญาณทั้งหลาย การทำลายอุปสรรคของเรา จึงเป็นการพิสูจน์ความเป็นเพชรที่ทรงพลัง เป็นเพชรที่เปล่งประกาย ที่จะไม่ตกภายใต้อิทธิพลของสิ่งใด ดังนั้นการฉลองความเป็นเพชรจึงหมายถึง ลูกๆดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่อยู่ในการเฉลิมฉลอง จะมีการเคลื่อนไหว ในรูปของเทวดานางฟ้า รูปแห่งร่างแสง ทุกการกระทำก็จะมั่นคงในรูปเทวดานางฟ้า การฝึกฝนเช่นนี้ก็เป็นไปเพื่อจะลดพลัง ของรูปที่มีตัวตน ที่เราใช้มาด้วยความผูกพันยึดมั่น ด้วยความเข้าใจผิดถึง หกสิบสาม ชาติเกิด จึงต้องใช้วิธีปลุกเรียกสำนึกรู้ ของรูปเทวดานางฟ้า ให้มีพลังขึ้น ที่เราจะรับรู้ถึงร่างแสงอยู่เสมอ ที่เรา จะเฝ้าแต่เพิ่มพละกำลัง ทางจิตวิญญาณให้เพิ่มขึ้น เราจึงไปอยู่เหนือสำนึกที่เป็นร่างกาย และพัฒนาจนกระทั่งกลับมาทัดเทียมกับบาปดาดา บาปสมาน และนี่คือวิธีการตอบแทนความรักของท่าน ด้วยการพิสูจน์ความรักของลูกในการกระทำตามคำแนะนำของท่าน ที่เราจะกลับมาเป็นเช่นเดียวกัน เราจึงต้องใส่ใจ ที่จะทำให้ตนเองนั้นมั่นคงอยู่ในรูปเทวดานางฟ้า ในทุกการกระทำ ทุกการเดินเคลื่อนไหวไปมา เช่นที่พ่อบรามาได้ฝึกฝน และนี่คือของขวัญที่พ่อบรามารัก และเราก็พร้อม ที่จะมอบสภาวะนี้กับท่านเสมอ ด้วยการทำให้สภาวะนี้อยู่ในสำนึกรู้ อยู่ในการตระหนักรู้ของเรา อย่างต่อเนื่อง อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อมีการตระหนักรู้ถึงดวงวิญญาณที่เป็นเพชรที่เปล่งประกาย ในร่างแสงที่เปล่งประกาย ฝึกฝนเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง เราก็จะเพิ่มพละกำลังมากขึ้นจนกระทั่ง อยู่ในสภาพนี้อย่างมั่นคง และการดำเนินชีวิตของผู้ที่อยู่ในการเฉลิมฉลองของการกลายเป็นเพชร เขาจะตระหนักรู้ถึงรูปของเทวดานางฟ้าตั้งแต่ตื่นนอน ตื่นขึ้นมาในเวลาอมฤตเขาจะกลายเป็นชิปฉักตีของชิปบาบา ที่ตลอดทั้งวันที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จทางจิตวิญญาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านมีการฝึกฝนและสอบผ่าน บาตดาก็จะแสดงความยินดี และนี่คือพร พลังที่จะทำให้เราก้าวหน้าไป และบาปดาก็จะโอบกอดลูกไว้ในอ้อมแขนของการกระทำที่สูงส่งของท่าน โอบกอดลูกไว้ด้วยความรักจากหัวใจของท่าน พ่อและลูกหลอมรวมกันอยู่เสมอ จึงรู้สึกถึงการอยู่อย่างแกว่งไขว่ในความสุขเหนือประสาทสัมผัส และความรู้สึกนี้ที่เราได้รับในตอนเริ่มต้นของวัน ก็จะหล่อเลี้ยง ที่จะทำให้เรานั้นเป็นอิสระจากอุปสรรคในตลอดทั้งวัน และนี่เองจึงมีภาพที่ศรีกฤษณะได้รับการปกป้องจากงู ที่ได้กลายเป็นร่มฉัตรในท่ามกลางพายุและสถานการณ์น้ำท่วม บัพดาดานั้นขอให้ลูกทดลอง และเฝ้าสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของลูก บาบาชี้ให้เห็นที่ผ่านมาใน สิบสี่ ปี ที่เราอยู่ร่วมกันในตอนเริ่มต้น ที่มีโยคะทาปาเซียท่ามกลางปัญหาอุปสรรคมากมาย แต่ก็ไม่มีสิ่งใดแตะต้องลูกผู้ที่มีศรัทธาได้ และนี่คือเครื่องพิสูจน์ของฉัตรของการปกป้องของบาปดาดา ถึงแม้จะมีการต่อต้านมากมาย มีอาวุธที่พร้อมทำร้าย แต่ลูกมั่นคงในรูปที่เป็นขอทาน นั่นหมายถึงไม่มีอะไรเป็นของฉัน ทุกสิ่งเป็นของบาบา จึงทำให้เราได้รับการปกป้องคุ้มครองเสมอ ไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้น ตรงกันข้าม ขณะที่ผู้คนในโลกก็จะวิ่งหนีไปเมื่อเกิดความปั่นป่วนโกลาหล และพร้อมจะมอบสิ่งของต่างๆที่พวกเขารักให้กับลูกไว้ใช้ ทั้งๆที่พวกเขาก็ต่อต้านลูก ผู้คนในโลกหวาดกลัว ขณะที่ลูกร่ายรำ การดำเนินงานของพระมาบาบานั้น ได้กลายเป็นร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองกับลูกเพียงใด ลูกก็มีประสบการณ์ของสิ่งนั้นแล้ว ในเวลานี้ลูกก็ต้องรับความรักของท่าน และร่มฉัตรของการปกป้องคุ้มครอง เพื่อการดำเนินชีวิตที่เป็นการฉลองความเป็นเพชรในปีนี้ และนี่คือพร และลูกก็จะบรรลุผลอย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับความเพียรพยายามใดๆ ก็เพียงลูกนั้นกลายเป็นเทวดานางฟ้าที่เป็นเพชร เพชรเมื่อได้รับแสงไฟก็จะเปล่งประกาย ลักษมีที่หลากหลายสีสันก็จะปรากฏออกมา และนี่คือพลังทั้งแปด พลังที่ผู้อื่นจะสัมผัสกับลักษมีของพลังเหล่านั้น ที่แตกต่างกันไป บ้างก็สัมผัสกับพลังของความอดทน บ้างก็สัมผัสกับพลังของการตัดสิน ดังนั้นเดือนมกราเป็นเดือนของการเริ่มต้นปีใหม่ และก็เป็นการเริ่มต้นปีแห่งการฉลองความเป็นเพชร จงฝึกฝนรูปเทวดานางฟ้าเพิ่มขึ้นให้ชำนาญมากขึ้น เมื่อเดือนที่สองและเดือนที่สามลูกก็จะพบว่ามันมีพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งลูกฝึกฝนมากเพียงใด ผู้อื่นก็จะมีความสุขกับสภาพของลูกมากขึ้นตามนั้น และนี่คือของขวัญที่จะมอบแด่พ่อปรามา ชาวมัทุบันก็เป็นเทวดานางฟ้าที่เป็นแสงและเบาสบาย ผู้ที่มีศรัทธา ผู้ที่มีศรัทธาแห่งความมุ่งมั่นจะมีชัยชนะเสมอ แม้จะถูกต่อต้านด้วยวัตถุธาตุทั้งห้าหรือดวงวิญญาณมากมาย ลูกพร้อมเผชิญหน้าด้วยพลังของการยอมรับปรับตัว และนี่ก็คือความมหัศจรรย์ของพ่อปรามาและลูกพิเศษ ที่มีต่อสถานการณ์ต่างๆในตอนเริ่มต้น จึงทำให้มั่นคงไม่ขึ้นลง พ่อบามาจึงพูดเสมอว่า ชัยชนะได้รับประกันไว้แล้ว และนี่เอง พ่อบามาจึงรักและแสดงความยินดีกับลูก ท่านโอบกอดลูกไว้ด้วยอ้อมแขนของท่าน การทดลองที่พ่อบามาแนะนำ เมื่อลูกทำ ลูกฝึกฝน ลูกก็จะอยู่ภายใต้การปกป้องของพ่อปรามา และอยู่อย่างปลอดภัยเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ลูกก็เพียงล้อมรวมเข้าไปสู่อ้อมแขนของท่าน ของการกระทำที่สูงส่งของบาปดาดา ที่ลูกนั้นจะกระทำตามท่านเสมอ จึงบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของวันนี้ ที่เราจะอยู่อย่างปลอดภัยบนบัลลังก์หัวใจของบาปดาดา และสติปัญญาของเราก็จะทำให้ทุกสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคกลายเป็นงานรับใช้ กลายเป็นงานรับใช้ การไต่เต้าพัฒนา และนี่จึงเรียกว่าเทวดานางฟ้าที่เป็นแสงที่เบาสบาย โอม ชานติขอบคุณบาบา บาบาที่น่ารัก บาบาที่แสนหวาน บาบาของฉัน โอม ชานติ